ครับก็สวัสดีกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ในการขายของออนไลน์นะครับ มันจะดีกว่าการใช้มือถือนะครับ แล้วเดี๋ยวมันดีกว่ายังไง เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับ ตอนนี้เราจะพูดถึง Facebook ก่อนนะครับ เพจนี้เนี่ยหรือ ใครเห็นวิดีโอนี้ใน YouTube ก็แล้วแต่นะครับ หรือเห็นในเพจนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ Facebook ก็ได้เปลี่ยนหน้าตาของเพจนะครับ ซึ่งสวยงามมากเลยนะครับ แล้วทำให้เรา เข้าใจได้ง่ายด้วย หรือเราสามารถเห็นได้เกือบทุกเพจเลย เราสามารถเลื่อนดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเลยนะครับ ก็คือวันนี้เนี่ยผมจะมาทำวิดีโอให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่า การที่เราจะทำเพจขายของออนไลน์ใน Facebook นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ อย่าใช้มือถือนะครับ ให้ใช้คอมพิวเตอร์ จะเป็นโน้ตบุ๊กหรือคอมตั้งโต๊ะที่เราเห็นอยู่ในนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันมีความสำคัญนะครับที่เราจะเข้ามาทำความเข้าใจกับมัน หรือเข้ามาดูรายละเอียดต่างๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันมีความสำคัญยังไงนะครับ เข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าไทม์ไลน์ทั่วไปครับ อยู่บนฟีด ของ Facebook นะครับ ต่อไปเราก็มาที่คำว่าเพจนี่นะครับ มาดูนะครับ คนที่มีเพจนะครับทำไมมันถึงมีข้อดีนะครับ แล้วทำไมมันถึงดีสำหรับการใช้คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะครับ ดีกว่าการใช้มือถือนะครับ เพราะฉะนั้น ผมไม่แนะนำให้ใช้มือถือนะครับ ในการที่เราจะเข้าไปดูเพจ หรือตอบคำถามลูกค้า แต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่ในรายละเอียดลึกๆแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับโอเค เข้ามาดูนะครับ เนี่ยครับ เวลาเรากดเพจเข้ามานะครับ จะเห็นว่า ตอนนี้ Facebook ทำหน้าตาของ เพจของเรามาได้ดีมากเลยนะครับ ดูนะครับ เนี่ยถ้าเราเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เพจของผมเองนะครับ แล้วก็เพจที่ผมดูแลเพจให้กับลูกค้าด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ สังเกตนะครับว่ามันจะมีรายละเอียดของเพจทุกเพจเลยนะครับ มาให้เราเห็นเลยนะครับ แล้วก็ข้อดีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูช้าๆนะครับ สังเกตว่ามันมีทุกอย่างเลยนะครับ มีทุกเพจเลยนะครับ เราสามารถเลื่อนดูได้เลยนะครับ นี่ทีนี้ก็มาดูตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มาดูตรงนี้นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะครับ จะมีคำว่าข้อความกับการแจ้งเตือนนะครับ เนี่ยตรงนี้ครับทำให้เรา สามารถเห็นรายละเอียดของเพจเราเลยว่า ใครเขียนข้อความมา มันก็จะมีตัวเลขเด้งขึ้นมานะครับ แต่ตอนนี้มันไม่มีข้อความนะครับ การแจ้งเตือนคือมันแจ้งเตือนอะไรบ้างอะเราก็คลิกเข้าไปดูได้นะครับ ต่อไปนะครับมาดู summary นะครับ การกดถูกใจ ถูกใจ1ครั้งนะครับจำนวน ผู้เข้าชมเนี่ยอีก 30 ครั้ง การมีส่วนร่วมกับโพสต์เนี่ย6ครั้งนะครับ ความคิดเห็นไม่มี การแชร์ มีการแชร์เพจของเราไปแล้วนะครับ1ครั้งนะครับ เนี่ยนะครับ จะเห็นว่าทุกๆอันเหมือนกันหมดเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ดูระยองป้ายโฆษณาของผมนะครับ เนี่ยข้อความไม่มีนะครับ แต่มีการแจ้งเตือน การแจ้งเตือนพวกนี้อาจจะเป็นเรื่องของการแจ้งเตือนในเรื่องของการเราโพสต์เองหรือ มีคนเข้ามาทักทายเราหรืออะไรก็แล้วแต่หรือคนมาเปิดดูเนี่ยมันก็จะมีการแจ้งเตือนเข้ามาว่า ใครแชร์เพจของเราไปบ้าง หรือใครเช็คอินที่เพจของเราพวกนี้นะครับ มันจะมีบอกนะครับเนี่ยครับ เพจเนี้ยมีการกดถูกใจไม่มีเลยเป็นศูนย์นะครับ มีเข้าอีกครั้งนะครับเนี่ยครับนี่คือข้อดีของ Facebook นะครับในรูปแบบหน้าตาแบบรูปแบบใหม่ pattern แบบใหม่ เป็นเพจฟอร์มแบบใหม่ที่ทำมาได้ดีมากเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหน่อยนะครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งตอบข้อมูลลูกค้าไปนะครับ ตรงไหนหน้า Super Wax Super Bright นี่นะครับ เรารู้เลยนะครับ ถ้าสมมุติว่ามีเลขตัวเลขขึ้นเนี่ย เราก็สามารถคลิกได้เลยผมให้ดูนะครับ มาแล้วครับ เห็นไหมครับ เนี่ยตรงเนี้ยก็จะมีคนเข้ามาดูของเรานะครับ ว่าเขาทำอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะมีการแจ้งเตือนเข้ามานะครับ เนี่ยนะครับ มีคนเข้ามากดถูกใจนะครับ มันก็คือการแจ้งเตือนนั่นเอง แล้วเรามาดูตรงนี้นะครับ กล่องข้อความเนี่ยพอเราเปิดมาเราก็เห็นกล่องข้อความด้วยนะครับ ว่าใครถามอะไรเรามั่งนะครับ นี่นะครับ ข้อความตรงนี้นะครับ เราก็สามารถดูได้เลยเห็นไหมเนี่ยคนมาบอกแล้วสนใจสินค้าของผมนะครับ ตัวกำจัดคราบขี้นกนะครับ ผมก็ตอบลูกค้าไปว่าต้องใช้ Circle Immortal นะครับ น่าจะใช้ได้อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่สำคัญอีกสิ่งนะครับ การตอบข้อความลูกค้านะครับ การที่เราเนี่ย ทำเพจขายของนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุด อย่าลืมนะครับ ต้องตอบข้อความลูกค้าอย่าให้เกิน 1 วันนะครับ ผมว่าดีที่สุดนะฮะ ถ้าเกิน 1 วันปุ๊บเนี่ย ลูกค้าจะคิดว่าเฮ้ยเราแม่งไม่สนใจเลยนี่หว่า อุตส่าห์มาถามแล้ว แต่ทำไมไม่ตอบเราวะ ตรงเนี้ยสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมทำวิดีโอนะครับ ก็อยากให้ทุกคนรู้คุณค่าของการใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ในการสร้างเพจ ในการตั้งค่าเพจ ในการยิง ad โฆษณานะครับ อันนี้นะครับ วันนี้ที่ผมมาสอนเนี่ยก็สอนเรื่องของ template ใหม่ของ Facebook นะครับ ที่เราสร้างเพจไว้ แล้วเราเข้ามาดูอะไรกับมันได้บ้าง มันมีประโยชน์อะไรบ้าง ก็คือ 1 เราจะเห็นว่าข้อความนะครับ 2 เห็นการแจ้งเตือน 3 เห็นสรุปทั้งหมดเลยนะครับจำนวนเข้าดู การมีส่วนร่วม ความคิดเห็น แล้วก็การแชร์นี่นะครับ เราจะเห็นหมดเลย เห็นไหมครับ ว่าอันนี้คือข้อดีของการใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ในการที่เราจะ control หรือควบคุม หรือดูรายละเอียดของเพจของเรานะครับ การดูแลเพจของเรานะครับ เราต้องให้ความสำคัญกับพวกนี้นะครับ ตรงนี้คือ วิดีโอนี้นะครับ ผมทำไว้ก็เพื่อให้เพื่อนๆ หรือน้องๆ หรือพี่ๆนะครับ ที่ขายของออนไลน์หรือขายของในเพจ Facebook นะครับ ให้ดูความสำคัญของมันนะครับ ว่ามันมีความสำคัญแค่ไหนนะครับ นี่ก็คร่าวๆนะครับ ในเรื่องของการที่ Facebook เนี่ยทำเพจขึ้นมาเนี่ยนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ นี่คือความสำคัญของการดูแลเพจนะครับ แล้วก็รายละเอียดของเพจนะครับ ที่ Facebook เนี่ยทำเพจฟอร์มขึ้นมาใหม่เนี่ยมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆเนี่ยได้ยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นวิดีโอคร่าวๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ผมขอย้ำนะครับ ในฐานะที่เป็นคนสอนคนที่เข้ามาดูวิดีโอนะครับ ใครที่ยังไม่เก่งเรื่องนี้นะครับ ให้ดูความสำคัญของการโพสต์นะครับ ก็คือเราต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับ หรือโน้ตบุ๊กเท่านั้นนะครับ ในการที่เราจะโพสต์ขายของ โอเค ถามว่ามือถือได้ไหมครับ ได้ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ได้นะครับ แต่ว่าคอมพิวเตอร์มันมีรายละเอียดหลาย ๆ อย่างที่เรามองเห็นได้มากกว่าได้เยอะกว่า ส่วนมือถือนะครับ มันจะถูกซ่อนข้อมูลบางอย่างบางทีเรามองไม่เห็นเราไม่ได้กดไปดูอย่างเงี้ยเราไม่มีความชำนาญ ก็ผมพยายามแนะนำนะครับ ให้ใช้โน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์นะครับในการ สร้างโพสต์ต่างๆใน Facebook นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ ถ้าใครเห็นวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ช่วยแชร์เพจของผมด้วยนะครับ จะขอบคุณมากนะครับ แต่ถ้าใครเห็นใน YouTube นะครับ ก็ช่วยกดติดตามนะครับ ด้านล่างสีแดงๆเห็นไหมครับ มุมขวาล่าง แล้วกดติดตามเสร็จนะครับ มันจะมีกระดิ่งขึ้นมาอีกนะครับ ด้านใต้วิดีโอนะครับ ให้กดกระดิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีนะครับ แล้วเจอวิดีโอใหม่ๆกันนะครับ สวัสดีครับ